สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับนะฮะก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยคุยข่าวบันเทิงฮะวันนี้ครับเรามีข่าวของคุณพีทพัชระนะฮะดีเจดาด้านะครับแล้วก็ข่าวดีของคุณเบลชัยนาดอกันด้วยนะครับอ่ะแต่ว่ามาเริ่มข่าวดีข่าวแรกแล้วกันสำหรับข่าวของคุณพีทพัชระนะครับล่าสุดก็ทำบุญวันเกิดนะฮะครบรอบ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่โรงพยาบาลจุฬานะฮะก็มอบเงินนะฮะบริจาคครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
อืม
ให้กับมูลนิธินะฮะโรงพยาบาลจุฬานะครับเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ทางแพทย์นั่นเองนะฮะและและนอกจากนั้นนะครับยังได้นะฮะแจกตุ๊กตาให้กับน้องๆนะฮะรวมไปถึงของเล่นด้วยนะฮะอ่ะเจอหนุ่มพีททั้งทีจะต้องอัปเดตนิดนึงว่าวันเกิดปีนี้นะฮะมี
ค่ะ โอ้โห
plan ซื้อของอะไรให้ตัวเองบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ถามถึงความรู้สึกด้วยว่าสาวนทนะฮะแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะเออให้ของขวัญวันเกิดด้วยรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ผลงานตอนนี้อัปเดตนิดนึงนะฮะฮอร์โมนเมื่อไหร่จะได้ดูกันเพลงเมื่อไหร่จะได้ฟังกันไปติดตามกันครับ
ค่ะ เออ ใช่แล้วค่ะ
ก็จริงๆวันนี้เป็น เหมือนเหมือนทำบุญเขาเรียกว่าอะไรอะย้อนหลังวันเกิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ ยังไม่ได้มาทำอะไรจริงๆจังๆก็เลยก็เลยมาทำแล้วก็รู้สึกว่าเราเราทำมันก็มันก็ดีกับตัวเราเองอะไรเงี้ยทำทำด้านสุขภาพก็ถือว่าสบายใจเหมือน สุขภาพเผื่อจะได้แข็งแรงอะไรอย่างนี้แล้วก็ ลงมาขาดแคลนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มาเหมือน ได้ให้ของในสิ่งที่แบบเออมีคนเขาต้องการจริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว่าจะทำอะไรให้ตัวเองนะครับ ไม่ เป็นคนให้ของขวัญตัวเองไม่เป็นด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคิดคิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ยังช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ครับก็สามารถทำได้ครับก็ก็คงทำเต็มที่ครับ ก็ ตลกดีครับก็ปกปกติฮะ
เห็นในข่าวค่ะ <laughs> ก็ก็ก็เซอร์ไพรส์ดีนะคะ <laughs> เป็นเรื่องของของลูกอะนะคะ เขาจะคบใครอะไรเงี้ยก็ให้เขาคุยคุยกันเองอะค่ะ
ก็ ฮอร์โมนครับใกล้ฉายแล้วก็ เอ่อเดือนมิถุนาครับวันที่ยี่สิบแปดอ่าโหวันจำได้ด้วยแล้วก็มีเพลงครับ White Rose ครับออกเดือนหน้าแล้วเหมือนกันครับ
นะครับปกตินะฮะหนุ่มพีทเขาบอกว่าก็ไม่เคยซื้ออะไรให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของที่ว่าสาวโน้ตเซอร์ไพรส์ให้อะไรเขาบอกว่าก็ค่อนข้างดีใจเหมือนกันไม่คิดว่าโน้ตจะกล้าทำขนาดนี้นะครับแล้วก็ผลงานตอนนี้ฮะสำหรับแฟนๆของฮอร์โมนนะครับยี่สิบแปดมิถุนายนนี้รับรองว่าได้ชมฮอร์โมนนะฮะในภาคที่สองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่
ใช่แล้วค่ะ
ของ White Rose นะฮะเป็นโปรเจกต์ของทางคุณพีทคุณพีทพัชระนะฮะติดตามกันได้เร็วๆนี้เขาบอกว่าจะปล่อยเนี่ยในเดือนหน้า
พัชระ
นะฮะรอติดตามแล้วกันว่าแนวเพลงจะเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่งานเปิดตัว MamyPoko Extra Dry Speed Wave นั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมล่าสุดค่ะ ซึมซับปัสสาวะได้ทันทีช่วยให้ลูกน้อยเนี่ยแห้งสบายตัวค่ะ เขาบอกว่างานนี้เนี่ยได้ไก่มีสุขผู้ประกาศข่าวสาว แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ป้ายแดงเนี่ยอุ้มน้องนามรูปเนี่ยค่ะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูก
อืม
ให้มีความสุขและความในใจของแม่ที่มีต่อลูกน้อยด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังได้แม็กน้องแม็กจากทองเนื้อก้าวเนี่ยมาร่วมพิสูจน์ความแห้งสบายของผลิตภัณฑ์ในกิจกรรมเปิดตัวนี้ด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ดีเจนาน่าแล้วก็พี่เบลชัยนาดอของเราเนี่ย
อืม ครับ
มาร่วมงานในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ เจอตัวดีเจนาน่าอัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยอายุครรภ์เนี่ยกี่เดือนแล้วเนาะแล้วก็มีการแพ้ท้องมากขึ้นไหมคะแล้วก็รวมไปถึงเตรียมตั้งชื่อน้องเอาไว้หรือยังเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มดิ้นแล้วตอนนี้ค่ะก็ล่าสุดคือเดี๋ยววันพฤหัสเนี้ยจะไปอัลตราซาวด์ที่เป็นแบบ โฟร์ ดี ก็ดีใจเดี๋ยวเผื่อจะได้เห็นแบบหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้ครบห้า ห้าเดือนแล้วเอ่ออัลตราซาวด์ครั้งที่แล้วรู้แล้วว่าเป็นผู้ชายก็น้องเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อย่างคุณพ่อก็จะเริ่ม plan แล้วอ๋อจะเลี้ยงลูกสไตล์ผู้ชายเลี้ยงยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างพ่อเขาเป็นกัปตันเป็นนักบินใช่ไหมเขาเลยบอกว่าโตขึ้นนะลูกต้องเป็นนักบินตามพ่ออะไรอย่างเงี้ย เลยเลยคิดเลยคิดไปไกลละอะไรอย่างงี้ก็ดีใจค่ะคนนี้คนแรกแล้วจริงๆแล้วรอเขามานานแล้วเหมือนกันค่ะอย่างด้าแต่งงานมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าขึ้นปีที่หกแล้วมันก็รอมานานจริงแล้วก็คือสามปีแรกเคยคุยกันไว้ว่าเออแต่งงานมาสามปีเดี๋ยวค่อยมีลูกอะไรเงี้ยพอพอช่วงนั้นที่ตั้งใจจะมีเออมันยังไม่มาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาก็มาแล้วก็เราก็พยายามดูแลตัวเองเต็มที่แต่ก็ยังทำงานอยู่ตามปกติค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบทำงาน workaholic อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าการทำงานแล้วอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้คนก็เลยแบบหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำงานเยอะขนาดนี้เดี๋ยวลูกจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามแบบเรื่องของอาหารการกินเลือกทานที่มันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเป็นคน active ได้เป็นคน active ตลอดเวลาก็เลยแบบพยายามแบบ ไปไปนู่นไปนี่แบบพยายามไม่ขี้เกียจอะไรเงี้ยเพราะว่าคนท้องมีอยู่ช่วงหนึ่งได้จะแบบง่วงนอนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามดูแลตัวเองดีๆไม่ไม่ได้มีแพ้ท้องหนักมากแต่ว่าช่วงแพ้ท้องมันจะมีช่วงประมาณสักตอนรู้ว่าท้องช่วงสองเดือนกับประมาณถึงสามเดือนครึ่งประมาณนี้ค่ะแพ้ก็คือแต่ว่ากลางวันไม่แพ้เลยทำงานได้ตามปกติคนจะมองว่าเราไม่แพ้แต่จริงๆแล้วไปแพ้ช่วงก่อนนอน อาเจียนช่วงก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณสักเดือนกว่าๆแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มกลับมาปกติอย่างตอนนี้ร่างกายแบบพลังกลับมาปกติแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติเหมือนเดิมตั้งใจไว้ว่าจะพยายามทำงานจนถึงใกล้ๆคลอดก็ก็ plan ไว้ว่าทำงานเนี่ยอาจจะแบบอย่างด้ากำหนดคลอดคือเดือนตุลาประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบห้า range ประมาณนี้ค่ะที่คุณหมอบอกก็อาจจะแบบถึงสิ้นเดือนกันยาก็อาจจะแบบลา ลาคลอดไปเลย แล้วก็พักผ่อนอยู่บ้านสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน แล้วก็เตรียมตัวไปคลอดเขาโอเค เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้แต่เป็นคนอยู่บ้านแล้วแบบมันหงุดหงิดอะเราเราเราจะแบบเราจะรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบได้ออกมามาทำงาน แล้วก็พยายามเลือกงานมากกว่า เวลารับงานอะไรเงี้ยก็จะไม่แบบรับงานที่มันเป็นแบบสมมติว่าไปทำพิธีกรที่สมบุกสมบันไปต่างจังหวัดมากมายอะไรเงี้ยอาจจะตรงเนี้ยก็อาจจะงดไปก่อนไม่รับ แต่ถ้าเป็นงานที่นิดๆหน่อยๆเปิดตัวสินค้าอยู่ในห้างหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็ยังรับอยู่ มีมีไว้แบบว่าสองสามชื่อแล้ว คือตอนแรกเตรียมไว้ชื่อแบบทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่พออัลตราซาวด์มาเป็นผู้ชาย ก็ต้องตัดชื่อผู้หญิงทิ้งเหลือแต่ชื่อผู้ชาย ตอนนี้ได้ชื่อเล่นแล้ว แต่ยังไม่บอกนะเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน แต่ว่าชื่อจริงยังคิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงกะว่าเดี๋ยวเราจะดูตั้งกันเองอาจจะเป็นชื่อที่มันใกล้เคียงกับทั้งพ่อทั้งแม่เอามารวมๆกันอะไรเงี้ยค่ะ ชื่อจริงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง
ค่ะก็อย่างที่เจดาด้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยห้าเดือนแล้วนะพี่เต้ยเออคือเร็วมากๆเลย
ครับ อืม
แล้วก็ไปอัลตราซาวด์มาแล้วได้น้องผู้ชายค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยค่ะก็เตรียมดูแล้วว่าจะเลี้ยงน้องแบบไหนตอนนี้เนี่ยพยายามดูแลตัวเองเนี่ยให้เต็มที่นั่นเองค่ะ
โอเค ครับ
แต่ว่ายังทำงานปกตินะเพราะว่าถ้าเราเห็นกันเนี่ยดาด้าเอ่อดีเจดาด้าเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่เฉย
อืม ครับ อ่าใช
เออคือชอบทำงานแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังทำงานปกตินั่นเองค่ะส่วนเรื่องแพ้ท้องเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้ก่อนนอนพี่เต้ยอืมแล้วก็รวมไปถึงชื่อน้องเนี่ยมีการเตรียมตั้งเอาไว้หรือยังเขาบอกเลยว่าเตรียมแล้วแต่อุบไว้ก่อนส่วนชื่อจริงเนี่ยยังไม่ได้เตรียม
่ อืม อื ม โอเค
คือชื่อเล่นเนี่ยมีแล้วแต่ว่ายังไม่บอก
อ่ามาอีกคนอีกหนึ่งคนดีกว่าเป็นว่าที่คุณแม่มือใหม่แล้วกันสำหรับสาวเบลไชน่าดอนะฮะเห็นว่าใกล้ที่จะคลอดเต็มที่แล้ววันนี้คือวันนี้มาเนี่ยท้องใหญ่มาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็หลายคนว่าเฮ้ยโหมาแบบนี้มันลำบากหรือเปล่า
ใช่บางทีดูแบบเฮ้ยมันจะเป็นอันตรายมันจะเดินลื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูกต้องนะฮะณตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ใกล้คลอดหรือยังนะครับรวมไปถึงอยากคลอดวิธีไหนนะฮะแล้วก็ดูฤกษ์คลอดหรือยังนะครับตั้งชื่อน้องเอาไว้หรือยัง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะและของเนี่ยได้เตรียมหรือยังนะครับไปติดตามกันครับ
ก็จริงๆตอนแรกที่ทางทางงานติดต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคลอดหรือยัง <laughs> เพราะบอกเขาว่าถ้ายังไม่คลอดเนี่ยยินดีที่จะมา แต่ถ้าเกิดว่าคลอดแล้วก็คงสงสัยจะมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันใกล้กำหนดจริงๆกำหนดก็คืออีกประมาณสิบวัน ก็คือจริงๆงานเนี้ยเขาโทรมาเมื่อเดือนก่อน แล้วเราก็บอกว่าเอาเป็นว่าเอาใกล้ๆค่อยว่ากัน เพราะว่าเรายังไม่รับปากว่ามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้กังวลนี่นานมากแล้วตอนนี้หายแล้ว <laughs> ตอนนี้คือแบบว่าตื่นเต้นใช่อยากอยากคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเห็นหน้าเขาแล้ว อยากคลอดธรรมชาติค่ะ เพราะว่าอยากหายเร็วๆ คือเบลอยากกลับมาสอนเต้นมีลูกศิษย์รออยู่เยอะ ใช่ก็เลยเหมือนแบบเออไม่อยากหายไปนาน เพราะกลัวว่าถ้าเกิดผ่าคลอดมันต้องรอแผลรออะไรหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ไม่มีไม่มีภาวะอะไรที่ที่ที่จะคลอดไม่ได้ แต่คุณหมอบอกว่ามีอย่างเดียวก็คือว่าวันที่คลอดต้องดูว่าน้องตัวใหญ่ขนาดไหน กับดูขนาดขนาดเชิงกรานของเราว่าออกได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ตอนเดือนที่แล้วไปซาวคือหมอก็บอกว่าก็ตัวใหญ่อยู่คือแบบเขาก็เขาก็ตัวโตใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้ผ่าเนี่ยดูฤกษ์ไปก็ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าดูไปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บท้องตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็คือปรึกษาคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่เขาคุณแม่ก็บอกว่าสมัยก่อนก็คือคลอดธรรมชาติดีที่สุดคุณแม่ก็บอกว่าเอออย่าไปฝืนเลยเหมือนแบบ เราคลอดธรรมชาติเขาก็มี ชะตาลิขิตของเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปฝืนเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยชื่อจริงยังไม่ได้ตั้งค่ะแต่ว่าชื่อชื่อเล่นก็คิดว่าจะให้ชื่อน้องนินจา
เออทำไมคะมาจากไหนเอ่ย
<laughs> มันเป็นรายการที่ชอบดูอะค่ะชื่อคือสามีกับเบลชอบดูรายการนี้มากเป็นแบบ American Ninja Warrior มันจะเป็นการแข่งขันของแบบผู้ชายที่แบบว่าต้องแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบดูมากก็เลยดูไปดูมาเออชื่อนี้ละกันแล้วก็เผอิญแบบ เอ็น เจ มันก็เป็นตัวย่อแล้วสามีชื่อนนท์ก็แบบเหมือนเป็นนนท์จูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพ้องเสียงด้วย
นะฮะเขาบอกว่าจริงๆนะตอนนี้เนี่ยใกล้คลอดมากๆแล้วนะครับไม่น่าเกินสิบวันน่าจะคลอดแล้วนะฮะอยากคลอดธรรมชาติด้วยเพราะว่าแผลมันจะหายเร็วกว่า
อืม ค่ะ อืม
แผลผ่าตัดนะครับรวมไปถึงเขาบอกว่าเอ่อชื่อเนี่ยเขาบอกว่าได้ชื่อเล่นไปที่เราแล้วชื่อว่าน้องนินจาเออเพราะเขาบอกว่าเขาชอบดูรายการแข่งขันของที่ประเทศอเมริกาอืม
ค่ะ อืม ก็เลยให้ตั้งชื่อน้องว่านินจาไปเลย
แต่รู้สึกว่าเหมาะนะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบเต้นไงก็รู้สึกว่าเต้นแล้วมันเหมือนว่าธรรมะทแมงคล้ายๆนินจา
ค่ะ <laughs>
อะไรประมาณนี้นะครับรู้เหมือนว่าจะเลี้ยงน้องเองหรือเปล่าก็บอกว่าเลี้ยงน้องเองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ของเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้ซื้อเลยนะเพราะว่าคนซื้อมาฝากเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับอืม
อือหือ คือแบบคือบางทีแบบเพื่อนๆเขาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเหอะหลานไงเลยไม่ต้องซื้ออะไรเองเลย
ครับ ถูกต้องอ่ะก็ยินดีนะฮะกับว่าที่คุณแม่มือใหม่ด้วยละกันสำหรับคุณแม่เบลไชน่าดอลกับน้องนินจานะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตรา